รอยแผล กรีดลึกข้างใน ใครล่ะที่จะเข้าใจความจริงที่ไม่งดงามความงามที่มันไม่จริง
เจนแค่เข้ามาทักเฉยๆนะแม่
อยากรู้ว่าบาดแผลมันจะเจ็บแค่ไหน ยินดีให้ความรักมันตายยินดีให้ชีวิตต้องพังทลายจะปล่อยให้มันเจ็บ อยากจะรู้ ว่าเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน
แล้วพวกคุณอยากมีอนาคตแบบไหนกันเหรอ
เข้าโรงเรียนได้แล้วเริ่มทำตัวห้าวเป็นเด็กผู้ชายทำตัวให้สมกับเป็นลูกผู้หญิงหน่อย ถ้ารอบนี้มึงโดนอะไรจนยายลูกนี้กูจะขังมึงไว้ในห้อง
เฮ้ยเมย์เป็นไรบ้าง โทษทีไม่ได้ตั้งใจอ่ะ เป็นเด็กใหม่เหรอไม่ได้อยู่ห้องอะไรหน้าไม่คุ้นเลย ใช่เป็นเด็กใหม่อยู่6/11อ่ะ ไว้เจอกันนะ
เมย์มึงว่าปะคนชื่อเจนอะไรเนี่ยถ้าเด็กเป็นหาแน่เลยเข้ามากลางเทอม
จะไปยุ่งกับเขาทำไมมันเข้าแถว
เฮ้ยเด็กใหม่เหรอเข้ามากลางคืนแบบนี้เป็นเด็กมีปัญหาเหรอวะ
แล้วนายยุ่งอะไรด้วยอ่ะ
แหมถ้าแบบนี้ตัวเป็นหญิงใจเป็นชายเหรอวะ
บอกว่าอย่ายุ่งไง
เฮ้ยหยุดนะ ไอ้เต้มึงอย่าทำสันดานเสียแบบนี้ได้ปะจะไปไหนก็ไปไป
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรเมย์ไปกินข้าวได้แล้ว กูหิวข้าว อ้าวเราชื่อเมย์นะ
เจน วันนี้ไปเรียนวันแรกเป็นไงบ้าง
ก็ปกติทั่วไปอ่ะ
เรียนให้มันดีๆจบมาได้สูงๆพ่อจะได้ไปเป็นขี้ปากชาวบ้านเขา
พ่อคนแคร์ความรู้สึกเจนไม่ใช่ความรู้สึกคนอื่น
อย่ามาเถียง
เหนื่อยคุยกับพ่อแล้ว
ลูกนี้พูดอะไรก็ไม่ได้ถึงตั้งเสียงแม่
อ้าวไอเด็กมีปัญหาเล่นคนเดียวเหรอวะไม่มีเพื่อน
ถ้าไม่มีอะไรจะพูดก็หุบปากไปรำคาญ
อ้าวทำไมอ่ะหรือว่ามึงมีผิดเพศจริงๆตัวผู้หญิงแต่ใจผู้ชาย
กูบอกให้หยุดปากไง
ทำไมอ่ะกูไม่หยุด
มึงเอาแล้วฮะ ฮะ
เอ้ย
เดี๋ยว เจนมาแล้วเหรอ มึงรู้ไหมว่าอาจารย์โทรหากูอ่ะ ไม่มีเรื่องพวกผู้ชายมาใช่ไหม กูส่งให้มึงไปเรียนให้มึงไปเรียนหนังสือทำตัวเป็นสมเป็นผู้หญิงหน่อย
พ่ออยู่พูดสักทีได้ป่ะ ที่เจนเป็นแบบเนี้ยมันก็มาจากพ่อด้วยนั่นแหละเจนอยากมีพ่อที่ดีเหมือนคนอื่นเขาบ้างไม่ใช่แต่ด่าด่าด่าเจนแบบนี้
มึงอย่าเถียงกูนะ เจนจะไปไหน เจนกลับมาเดี๋ยวนี้ เจน
เอาไอ้เนิร์ด หายหน้าหายตาไปไหนมาตั้งนานไหนว่าเก่งนักหนาไง
ไอพงจะไปว่าเขาทำไม มึงไปว่าเขาทำไมวะ แค่เขาเรียนเก่งกว่ามึง รางวัลดีกว่ามึงได้เกียรติบัตรเยอะกว่ามึงมึงต้องว่าเขาเลยเหรอถ้ามึงทำแบบเนี้ยมึงด่าเขาแบบเนี้ยชาตินี้มึงไม่ได้เก่งกว่าเขาหรอกไอ้ควาย นั่นเจนนี่ มึงจะไปหามันทำไมวะ เจนนั่งคนเดียวคงเหงาแย่ แต่ถ้าเป็นเด็กมีปัญหาเราจะซวยนะเว้ยกูไม่อยากยุ่ง ไป เจนขอนั่งด้วยดิ
อืม
ถามอะไรหน่อยดิเจนสรุปอะย้ายมาทำไมอะ ไอ้สาเสียมารยาทอีกแล้ว
ไม่เป็นไรตอบได้ใช่เราย้ายมาเพราะว่าเราเป็นเด็กมีปัญหาแต่แค่เราห้าวเกินผู้หญิงอะเราผิดมากเหรอวะ
ขอโทษแทนในสาด้วย ขอโทษแล้วกัน
เออไม่เป็นไรอะ
งั้นเราก็เป็นเพื่อนกันแล้ว
เอาก็เอาวะ
อ้าวไอเด็กมีปัญหาสูบบุหรี่ด้วยเหรอวะ
มาอีกแล้วอยากโดนต่อยอีกเหรอ
ใจเย็นดิสงบศึกดีกว่าพอดีกูรักชีวิต
ตลกดีวันก่อนเรายังต่อยกันแทบตายอยู่เลย
ใครจะคิดว่ามึงจะเอาจริงอ่ะ
ดูปะ
เฮ้ยไม่เอาอ่ะเหม็นถึงกูจะนักเลงแต่กูก็ไม่ยุ่งกับของพวกนี้หรอกนะเว้ย
เออดีแล้วมันไม่ดี
ถ้ารู้ว่ามันไม่ดีแล้วมึงจะดูดทำไมรักตัวเองหน่อย
เออเก็บแล้ว
เจน
พ่อ
กลับบ้าน
พ่อเจนเจ็บ
กูส่งให้มึงมาเรียนทำไมมาอยู่กับไอ้คนนี้
นี่เพื่อนเจน
แต่มันเป็นผู้ชาย
ก็นี่มันเพื่อนเจนไหม
กลับบ้าน
พ่อปล่อยเจนเจ็บ พ่อไม่เคยฟังเลยเจนเลยอะเอาแต่ด่าด่าด่าเจนอยู่ได้
ที่พ่อทำไปเพราะพ่อรักเจน
แต่พ่อไม่เคยฟังเจนไง
เพราะพ่อรักเจนพ่อถึงทำแบบนี้
แต่พ่อไม่เคยฟังเจนเลยพ่อฟังแต่คำพูดคนอื่น
พ่อขอโทษ ต่อไปพ่อจะรับฟังเจนมากขึ้นพ่อจะไม่ทำแบบนี้อีก ที่พ่อทำไปเพราะพ่อรักเจน
เป็นแย่วะ
แหมห้ามแบบนี้ ไอ้เหี้ย